สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจอกับปีใหม่และพี่ยามและพี่หนุ่มนะคะอ่าเดี๋ยว้ก่อนนะคะอันดับแรกนะคะพี่หนุ่มถามว่าโฮเบรกนะคะใช้งานยังไงนะคะโฮเบรกประโยชน์ของเขาก็คือจะช่วยเบรกชั่วคราวในกรณีที่เราติดไฟแดงนะคะแต่หลักการก็คือสตาร์ทรถมานะคะ
เย ใช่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  อื ม
ให้กดโฮก่อนนะคะ กดโฮปุ๊บมันจะมีโฮสีเขียวขึ้นตรงจอใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ถ้าในกรณีตอนนี้คือพี่หยามเหยียบเบรกไว้ใช่ไหมมันจะมี
อืมอืม
ใช่
โฮสีส้มขึ้นนะคะตอนนี้เห็นไหมสามารถถอนเท้าออกจากเบรกได้นะคะ
อืม
ถึงแม้ว่าเดี๋ยวพี่หยามใส่ทีค่ะ ถึงแม้เราจะใส่เกียร์ D นะคะขออนุญาตนะคะ ดูเกียร์นะคะ ตอนนี้ P นะ เราใส่ D นะคะอ่ะพี่หยามอ่ะอ่ะออกถอนเท้าเลยค่ะ
อืมละเบรก
เห็นไหมรถมันก็จะไม่วิ่งนะคะก็จะเป็นการในส่วนของการช่วยเบรกชั่วขณะนะคะ
อืม
กรณีติดไฟแดง แต่ในในส่วนของโฮเบรกค่ะ มีข้อกำหนดก็คือ หนึ่ง ประตูต้องปิดสนิทให้ครบทุกบาน และ สอง คนขับต้องคาดเข็มขัดนิรภัย ถ้าคนขับไม่คาดเข็มขัดนิรภัยเราจะใช้โฮเบรกไม่ได้ นะคะ
อืม
นี่คือโฮเบรกค่ะ
แล้วมันไม่ auto เหรอ
ไม่แล้วเวลาพี่เวลาพี่จะเดินหน้าคือพี่ก็แตะคันเร่งได้เลยก็คือไปเลย ในกรณีที่อยู่เกียร์
อ๋อ
D นะคะ
อ่า
ก็สามารถแตะคันเร่งได้เลย อ่า เห็นไหมแล้วก็ไปเลยอ่า
อ๋อมันตัดออกไปเลยใช่ไหมอ๋อ้
ใช่แล ว ตอนนี้ที่เรา test นะคะจะเป็นตัว เอช อี วี Premium ไปค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ
น้องใหม่เล่าเรื่องการใช้มอเตอร์ให้ฟังหน่อยของรุ่นนี้
โอ้ย <laughs> ในส่วนของนะคะตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นการขับเคลื่อนนะคะ ระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้ากับน้ำมันนะคะ ซึ่งถ้าเป็นในส่วนของ ไฮบริดของเราคือความเร็วไม่เกิน สี่สิบ นะคะสำหรับคันไหนที่ขับในเมืองนะคะเหยียบเบรกเหยียบเบรกความเร็วไม่เกิน สี่สิบ ก็จะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่ขับเกิน สี่สิบ ไปแล้ว ก็ไม่ไม่ถือว่าพอเขาเรียกว่ายังไงอะ ไม่ถือว่าใช้แต่น้ำมันเพียวก็ไม่ใช่นะคะ แต่ในกรณีที่เราวิ่งยาวอะค่ะ ก็จะมีการผสานระหว่างเครื่องยนต์ แล้วก็ มอเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะคะ ก็จะมีเวลาเราขับอะค่ะ ตรงจอตรงกลาง เอ บี ไอ ไอจอ เอ็ม ไอ ดี ตรงกลางนะคะ ก็จะมีบอกด้วยว่าตอนนี้เราขับขับเคลื่อนด้วยอะไร เครื่องยนต์อย่างเดียว หรือว่าเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าผสมกัน
แล้วตอนนี้คือ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หนูดูค่ะ ดูแป๊บนึง มันจะมีบอกตรงนี้นะคะ เห็นไหมตรงนี้คือ ใช้เป็น
เครื่องยนต์
อ่า เครื่องยนต์ค่ะ มาที่ล้อเห็นไหมคะ อ่า ตอนนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะ ถ้า ถ้าเอาจริงๆก็ ถ้าตามความประหยัดแต่เห็นไหม อันนี้จะมีที่เสียงดังเมื่อกี้ก็คือ lane departure alert นะคะ ออกนอกเลนไม่เปิดไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะมีสัญมีสัญญาณเตือนนะคะ
ดึงกลับไหม
อ่า ดึงไหม
ไม่ดึง
อ่า ไม่ดึงนะคะ แต่มีเตือนนะคะ แต่ในตัวท็อปอาจจะดึง
อ๋อ
ตัวท็อปมันเรียกว่าระบบอะไรนะ
แอล ที เอ ค่ะ
แอล ที เอ ดึงกลับให้ออกนอกเลน
ใช่ เขาบังคับให้อยู่กลางเลนด้วยค่ะ
อืมถ้าคนขับออกนอกลู่นอกทางล่ะมีระบบดึงกลับไหม
ดึงหูค่ะอันนั้นดึงหู
ดึงหูเลยค่ะอ๋อ
อันนั้นดึงหูค่ะ
คน คนขับในล็อกรถออกทางก็มีด้วย ผมไม่มีนะ
จริงเหรอ
ไม่มีอ่ะ
เอ้ยผมนี่ในลู่ในทางตลอดอะ
อืมเดี๋ยวเป็นคลิปแห่งปีแล้วคลิปเนี้ย
กลัวยางรั่ว
<laughs>
ออกนี้นะ
ออกด้านนิดนึงนะ
ลองได้ถึงพะเยาไหม
ไม่ถึง
อ้าวทำไมอ่ะ งั้นเราจะรู้ได้ไง
คุยเรื่องหน้าจอให้ฟังนิดหนึ่งอะ
อืม
ตรงจอตรงไหนคะ ตรงนี้เหรอคะ
เอาจอกลางดีกว่า
ตรงนี้เหรอคะ
จ้ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจอสัมผัสนะคะเก้านิ้วนะคะ ก็สามารถในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะคะ ในส่วนตรงนี้ถ้าใครใช้ Android ก็สามารถเชื่อมเป็น Android Auto สามารถเปิด map นะคะ เปิด map ขึ้นตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าในกรณีเปิดเพลงนะคะที่เป็น YouTube นะคะ ก็จะขึ้นไปแต่ไฟล์เพลงนะคะ แต่ไฟล์รูปไม่ขึ้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยของคนขับไม่ให้มองจอนะคะ นะคะ ก็จะมีเมนูหลากหลายมากมายนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขับขี่อยู่นะคะ อัตราเร่งเป็นไงบ้างคะพี่ยาม
ถือว่าโอเคนะในระดับพันห้านี่นะ
โอเคไหม พันห้าแห่ง
อืม
ตรงนี้นะคะร้อยสิบเอ็ดแรงม้านะคะ แอร์เย็นไหมคะ โตโยต้าขึ้นชื่อว่าแอร์เย็นอันดับที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้มี พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะคะสำหรับเหมาะสำหรับภาคเหนือของเรานะคะ
เหมาะกับครอบครัวเล็กๆ
เหมาะสำหรับสาวโสดแบบหนูค่ะ
ถุย แหงไม่อยากจะพูด
<laughs> ระบบ T-Connect ค่ะ T-Connect จาก Toyota Motor นะคะ มีในรุ่นให้ในของ Yaris Cross นะคะ ก็จะมีตั้งแต่นะคะตามพิกัดตัวรถนะคะ ดูว่าในรถมีน้ำมันเหลือเท่าไหร่นะคะ ไมล์วิ่งเท่าไหร่ แล้วก็จะมีในส่วนของบริการช่วยเหลือ เอส โอ เอส นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เราก็จะมีการเชื่อมกับ อ่า Alive X นะคะ ก็คือแต้ม The One สำหรับลูกค้านะคะที่มีแต้ม The One อยู่อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถนำมาเป็นส่วนลดเวลาเข้าศูนย์บริการได้ด้วยค่ะ
อืม T-Connect นี่มัน
มันเตือนทีเดียวเว้ย
เราสามารถดูดูดูว่ารถเราอยู่ตรงไหนก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ผ่านมือถือ ใช่ค่ะ ผ่านมือถือได้เลยโหลดลง
ดูข้อมูลรถได้อย่างนี้เหรอ
ได้ค่ะเลขไมล์เท่าไหร่ น้ำมันเหลือเท่าไหร่ น้ำมันในนี้คือถ้าอยู่ในรถอะค่ะ เขาก็จะบอกว่ารถจะวิ่งได้ประมาณกี่กิโลนะคะ แต่ถ้าดูในโทรศัพท์จะบอกได้เลยค่ะว่าน้ำมันในถังเหลือกี่ลิตร ค่ะ
อืมมันเตือนชนเตือนกระแทกอะไรอย่างงี้ได้ไหมเวลารถ
ถ้าในกรณีมีการชนอย่างรุนแรงหรือการกระแทกอย่างรุนแรงอาจจะไม่เตือนค่ะ แต่จะมีเจ้าที่โทรหา มีเจ้าที่ call center โทรหาค่ะ
อื
ค่ะ
ม มันจะขึ้นตี call center เลยว่ารถมีการกระแทกมีอย่างแบบอาจจะเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้เหรอ
ใช่ อ่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ก็โทรหาลูกค้า
ใช่ค่ะ
โอ้เหมือนเดียวนี่ก้าวหน้าเนาะ
Dynamic Radar Cruise Control ก็คือตามรถข้างหน้า
มันเป็น อืม
ค่ะ สมมุติว่าพี่หนุ่มขับอยู่ หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะแล้วมีรถอีกคันหนึ่งขับปาดมาแล้วเขาขับ
อ่า
แปดสิบ นะคะรถของเราก็จะขับ
อ่า
แปดสิบ ตามเขา แต่พอรถ
อ่า
แปดสิบ เบี่ยงออกไปเราก็จะขึ้นร้อยเหมือนเดิม
อืม
อ่าค่ะอันนี้ค่ะ
ถ้าคันหน้าเขากลับมาขับร้อยหรือร้อยยี่สิบล่ะ
เราก็จะขับตามเขาเลยค่ะ
เป็นความเร็วของเขาเลย
เป็นความเร็วของเขาเลยค่ะสำหรับรถผู้หญิงขับในเมืองนะคะ
ดีดี
โอเคโอ
เออเบรก
ดี
เค
ดีค่ะ รับประกันพิญญ
ดี
เบรกดี
พัฒน์
เบรกดีนิ่ง
พิญญพัฒน์พิญญพัฒน์ confirm
เรียกว่าเรียกว่าดีเลยแหละเออเออ
ดีดีดีเบรกดี
เบรกดีค่ะพิญญพัฒน์ confirm ค่ะ ด้วยดิสเบรกสี่ล้อของเราเออตอกหมดครับ
ดิสซี
นี่ดีสี่ร้อยใช่ไหม
ดิสเบรกสี่ล้อของเราฮะ
อ่าเบรกดี เบรก
อืม
เบรกดีฮะ
เบรกแล้วไม่แกว่ง
อ่าโอเคฮะ
นิ่ง
โตโยต้านี้ต้องยอมเขาเรื่องเรื่องตัวนี้กับเรื่องแอร์เนาะอ่าฮะเก็บเสียงปานกลางนะเก็บเสียงก็กลางๆ
เนาะ ครับครับ
แต่ตัวแปดเก้าได้หลังคานี่สิ
ใช่
กับกล้องรอบคันกับระบบนะถือว่าถือว่าดีเลย
ใช่ใช่ ถ้าตัวนั้นผมว่าคุ้ม
เออตัวนั้นคุ้มมากเลยซื้อได้เลยตัวนั้นน่ะถ้าใคร
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
อยู่ในแนวจะเปลี่ยนนะไปเล่นตัวแปดเก้านะจบเลย
หญิงแต่งหน้าก็จะมีไฟให้นะคะกระจก
แม่นครับไอตัวปิดตัวเริ่มตั้งแต่ตัว smart มาอยู่แล้ว
มีทั้งสองข้าง
มีทั้งสองข้างเลยค่ะ ฝั่งนู้นจะมีสไลด์อ่าเห็นไหมคะ
เออ อื
ก็จะมีไฟ
ม
แม่นครับ luxury ก็ จริงๆไงหนุ่มถึงจะเห็น
แน่เห็นไหมนี่สีเหลือง ใช่ไหม
สีอะไรอีก
อันนี้สีเขียว
อ๋อ อ่าหมายถึงว่าตรงตรงที่
บีได้ข้างหน้า
ตรงประตูใช่เท้าแขนตรงนี้จะมี
เท้าแขนตรงนี้ แล้วปรับสีตรงนี้ได้
ambient light และปรับสีจากจอค่ะ
อ๋อ
และอันนี้ไง อันนี้ที่หนูบอกเมื่อกี้ อันนี้คือไฟอันนี้คือที่มีเพิ่ม ก็คือ wireless charger ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นตัวท็อปก็คือจะเป็นกระจกในส่วนของ
อืม
panoramic panoramic ก็คือ
อืม
เนี่ยเนี่ยนะคะ ก็คือเปิดม่านได้เนี่ยเนี่ยเปิดม่าน แต่เปิดกระจกไม่ได้นะคะ มันไม่ใช่ซันรูฟนะ มันคือกระจก panoramic
อืม
สองชั้น อ่ะเปิดจืด
อ่าเปิด
ราคาที่เห็นในกล้องคือตัวเริ่มต้นนะฮะตัวนี้แปดเก้าเก้านะฮะครับ
ตัวท็อป ตัวท็อป
อ่า
แล้วก็แล้วก็อีกอันหนึงก็คือตัวตัวนี้จะมีอีกอันนึงก็คือจะมีในส่วนของตัว ที พี เอ็ม เอส ก็คือช่วยในส่วนของตรวจวัดลมยาง
อืม
ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือถ้ายางไหนอ่อนอย่างเงี้ยเขาก็จะเตือนสัญลักษณ์คล้ายๆกับตัว U ค่ะเหมือนเหมือนพินกลีบค่ะจะอยู่ตรงนี้
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นนะถ่ายไปแล้วไม่เป็นไรโอเค
อ่าใช่ค่ะจะมีฝั่งนี้ค่ะ
จ้ะ
ที่เพิ่มที่เพิ่มจากตัวตัวรองขึ้นมานะคะแล้วตรงนี้มีอะไรอยู่
อืมออกละ
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะนี่คือแต่ว่าแต่ว่า ambient light อะต้องมาเปลี่ยนจากจากในจอนะคะ
มันน่าจะต้องแบบมืดจริงๆอะมันถึงจะเห็น
อ่าใช่ค่ะ ก็คือต้องมาเปลี่ยนจากตรงนี้เนี่ยค่ะความแสงสว่างโดยรอบก็คือต้องเปิดจากจอนะคะ
ข้อมูลยานพาหนะ
เนี่ยค่ะก็จะมีอุณหภูมิภายนอกเท่าไหร่แรงแรงดันเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที พี เอ็ม เอส เนี่ย
อืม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 
นะคะก็จะมีบอกหมดนะคะ ว่าเท่าไหร่แต่ตอนนี้รถคันนี้ยังไม่ได้วิ่งนี่เนี่ยค่ะ สามารถดูได้
อ๋อตัวนี้ลำโพงหกใช่ไหม
ใช่นี่ลำโพงหกค่ะเห็นไหมมันจะมี
เออมันค่อยมันเออมันค่อยทึมทึมขึ้นมาหน่อย
sub Pioneer อีกอันนึงตรงนี้อ่าค่ะก็จะมีตรงนี้เพิ่ม ค่ะแล้วก็ ตัวนี้ก็เหมือนกันจะมีมีทั้งตัวนี้ก็จะเป็นทั้ง แอล ดี เอ นะคะคือเตือนออกนอกเลนแล้วก็ แอล ที เอ ที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ แต่ว่า แอล ที เอ ก็คือบังคับให้อยู่กลางเลน ก็คือเมื่อเราใช้ในส่วนของ Dynamic Radar Cruise Control แต่ถ้า แอล ดี เอ นี่คือใช้ได้เลยก็คือเตือนออกนอกเลนนะคะ แล้วก็ เซ็นเซอร์รอบคัน แล้วก็ตัวท็อปก็จะมีในส่วนของอ่า kick back ก็คือเตะเปิดนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นอีกตัว Yaris Cross ค่ะ เราสามารถปรับความสูงต่ำของไฟหน้าได้เอง ก็คือมันจะมีตัวปรับอยู่ตรงนี้
อืม
นะคะ ก็คือถ้าเป็นรุ่นอื่นต้องต้องเข้าศูนย์ให้ช่างปรับนะคะ แต่อันนี้คือต้องเราสามารถปรับเองได้ ในกรณีที่ไฟหน้าอาจจะสูงหรือต่ำไปนะคะ ไฟต่ำนะคะ อาจจะสูงไปหรือต่ำไปค่ะ ก็แอร์ก็เป็นออโต้นะคะ มี พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ แล้วก็มีในส่วนของ ยู เอส บี จะมี สอง ฝั่งนะคะ ก็คือถ้าเป็นฝั่งขวาตรงนี้สามารถเชื่อมต่อในส่วนของ Apple CarPlay อะไรให้ได้ แต่นี้คือเฉพาะชาร์จอย่างเดียวนะคะ กุญแจก็มี push start สองอันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับสายกาแฟโดยเฉพาะนะคะ ก็จะมีอีกอันนึงก็คือวางสะดวกสบายในการวางแก้วกาแฟนะคะ นี่
อืม
อืมถ้าเป็นเมื่อก่อน
โอ้พี่นึกว่ามีข้างหน้าตัวเดียวมีตัวหลังด้วย
มีตัวหลังด้วยค่ะ ก็คือปกติมันมันลึกใช่ไหมคะอันนี้เขาก็จะให้มาเนี่ยสองสองตัว
อ๋อ ดูค่อนข้างดี
ค่ะ ค่ะ
แม่นครับ อันนี้บอสนี่กับภาพใจ ถ้ายังมีมีคนหนังลายเพศลายเพศใส่ผมได้เลย ไอ้ตัวนี้ก็แกะออกได้